ครับก็มาอัปเดตงานกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของโครง250ที่ส่งมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น โซนิกมาวางเครื่อง250นะครับ ก็จะ พ่นสีเรียบร้อยแล้ว พ่นสีรองพื้นนะครับก็ วันนี้ก็เตรียมงานโป๊สีโป๊แดงนะครับโป๊ละเอียดขัดเรียบนะครับ พร้อมจะเก็บงาน รองพื้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็รองพื้น เก็บงานเรียบ ครับก็จะเป็น พ่นสีจริงเป็นสีดำนะครับส่วนโครงนี้นะครับก็งานเก็บ สีโป๊ก็ประมาณนี้ ส่วนถังนะครับ เช่นเดิมนะครับสนใจก็เรายังรับทำนะครับ ก็จะเป็นวางปั๊ม CB 150นะครับหรือปั๊ม MSX นะครับซึ่งจะวางอยู่ ด้านล่างของตัวถังนะครับซึ่งจะทำให้ น้ำมันหมดถังนะครับกินหมดถัง ไม่เหมือนวางปั๊มเวฟนะครับซึ่งวางข้างบนนะครับ ก็คลิปนี้สองโครงนี้ก็ จะนานหน่อยนะครับเพราะว่าตัวโครงของ เจ้านี้เนี่ย มันค่อนข้างจะเสียทรงนะครับใช้เวลาดัด หลายวันหน่อยนะครับ ส่วนโครงนี้ก็เสร็จนานแล้วนะครับ ยังไม่มีเวลาทำสีก็ถือโอกาสจะทำให้เสร็จพร้อมกันเลยก็จะส่งพร้อมกันเลยนะครับไม่เกิน 3-4 วันนะครับ ทำสีแล้วก็รอตากแห้งสัก2 วันนะครับก็จะอยู่ใน ประมาณนี้นะครับจะอยู่3 วัน 4 วันนะครับก็จะประมาณนี้ ส่วนอีกโครงนะครับอีกโครงก็เพิ่งมานะครับ สัปดาห์เมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็จะพิเศษหน่อยครับวาง3 จุดนะครับ วาง3 จุดนะครับก็จะทำเปห้อยหน้าอีก คู่หนึ่งนะครับ ก็สเต็ปนี้เวอร์ชันนี้ก็จะเป็น เวอร์ชันตัวใหม่นะครับก็จะเริ่มทำในปีหน้านะครับถ้าใครสนใจก็ระบุได้นะครับ ก็จะขึ้นถ่ายภาพทำภาพให้ดูว่ามันเป็น เวอร์ชันล่าสุดนะครับซึ่งจะเป็นเวอร์ชันพิเศษหน่อยห้อย3 จุดนะครับเราก็จะทำ แบบนี้ด้วย นะครับแล้วก็แบบเดิมๆด้วยนะครับก็จะเป็น คนละราคานะครับ ก็3 จุดก็จะห้อยได้แน่นหนามากกว่านะครับก็จะ ดูแน่นกว่านะครับดูแข็งแรงกว่าแต่ถ้า2 จุดที่เคยทำนี่มันก็จะเป็นสไตล์แว้นนะครับก็จะเป็นสไตล์ห้อย เพียวๆเรียวๆประมาณนั้นนะครับดูโล่งๆหน่อยก็จะเป็นสายแว้นซะมากกว่านะครับแต่ ความแข็งแรงก็ทนนะครับก็ไม่มีลูกค้าคนไหนที่บอกว่าโครงฉีกโครงอะไรโครงเบี้ยวนะครับก็เราใช้เหล็กหนาทำครับ ก็สามารถค้นดูงานดู คลิปรีวิวใน YouTube ได้ครับ ก็ เรามาดูเวอร์ชั่นใหม่ครับว่าเราทำอะไรต่างจากเดิมไปบ้างนะครับ ก็เริ่มจากจุดล่างนะครับ จุดล่างนี่เราทำเหมือนเดิมนะครับ จุดล่างนี่เรา ตัดหูเดิมทิ้ง แล้วขึ้นเป็นเหล็ก5 มิลนะครับ5 มิล แล้วก็เจาะรูในตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วห้อยเครื่องนะครับ แล้วก็ ขึ้นมา เราก็จะห้อยหูตรงนี้เหมือนเดิม สำหรับเวอร์ชั่นเก่านะครับ แต่มันจะชิดขึ้นมาบนขึ้นมาอีกนิดนึง เวอร์ชันเก่ามันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ ก็จะทำให้ตัวเครื่องนี่มันห้อยกว่านี้นะครับ ตอนนี้จะทำให้ ตัวเครื่องมันตั้งแนบโครงขึ้นมาอีกจนได้ตัดตรงนี้นะครับ ตัดยัดเครื่องเข้าไปตรงนี้นะครับ ส่วนความแข็งแรงก็เหมือนเดิมครับ เราใช้เหล็กหนา เข้ารูปตรงนี้ เหมือนเดิมกับเวอร์ชั่นเก่าครับ แต่เราปาดตรงนี้เพิ่ม แต่ความแข็งแรงเราว่าถ้าไม่ทำห้อยหน้านี่ก็ยังรับไหวนะครับ เพราะว่า ดูจาก เหล็กแล้วรู้จากไอ้นี่ จุดยึดส่วนอื่นๆที่เราทำสองจุดล่างนะครับ มันก็ดูแข็งแรงนะครับ เครื่องก็จะตั้งกว่าเดิมนะครับ แนบกว่าเดิมนะครับ ดูจาก เนี่ยรูเสียบสายหม้อน้ำนะครับ ก็จะติดโครงเกือบติดโครงไปเลย เสียบสายได้พอดีนะครับ คันนี้ก็จะทำเปคู่หน้า ไว้ยึดหม้อน้ำให้มัน แน่นด้วยนะครับหม้อน้ำก็จะยึดได้3 จุด แน่นๆเลยนะครับ ไม่ หม้อน้ำเดิมนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวเหมือนเวอร์ชั่นเก่านะครับเพราะเวอร์ชั่นเก่านี่มัน ถ้าเป็นหม้อน้ำเดิมเราห้อยจุด เดียวนะครับคือจุดกลาง และเวลาเราใส่สายหม้อน้ำนี่มันก็จะ เสียทรงนะครับ จะบิดซ้ายบิดขวาอะไรไปบ้างนะครับ ก็ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่านี่วางหม้อน้ำ CB 150ก็จะสวยนะครับ ส่วนถ้าจะวางให้มันแน่นๆแน่นๆใหญ่ๆเลยก็เป็นหม้อน้ำเดิม ก็รอดูเวอร์ชั่นตัวนี้ครับ ตอนเสร็จ ว่าจะสวยแบบไหนประมาณไหนนะครับ เวอร์ชันนี้เรา บอกแล้วนะครับว่าเราจะเริ่มทำเป็นเวอร์ชั่นใหม่ภายในปีหน้านะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถ จองคิวหรือส่ง โครงมาทำได้ครับ หรือสอบถามได้ครับ เราจะยังให้เป็นราคาพิเศษนะครับ แต่ราคานี้มัน ก็ต้องแพงกว่า ตัวนี้นิดหน่อยนะครับ ตัวเวอร์ชั่นเก่า ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย แต่ถ้า ติดต่อ ส่งโครงมาให้ ภายในเดือนนี้นะครับ ก่อนปีใหม่เราก็จะให้ราคาพิเศษ นิดนึงนะครับ ก็ลองสอบถามเข้าไปในแชทได้ครับ สนใจ ก็ลองสอบถามเข้าไปดูครับ พูดคุยกันได้ครับ ไม่ทำไม่เป็นไรครับ สอบถามมาได้ ก็ ผมว่าก็น่าจะสวยนะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับก็เน้นให้หน่อย เมื่อเรา ยกตัวเครื่องขึ้นมา แนบโครงนะครับ ตัวเครื่องนี่มันก็จะงัดขึ้นมาใช่ไหม งัดขึ้นมาก็ทำให้ดูแน่นขึ้นทีนี้ ปัญหาของงัดขึ้นมานี่เราต้องมันติดหูอาร์มนะครับเราก็ย้ายหูอาร์มคืนหลังมาประมาณ5มิลนะครับ5มิลคือนิดเดียวนะครับแต่เรา ก็ย้ายหูโช้คเข้ามาด้วย คือย้ายถอยหลังนะครับ คือ ทรงอาร์มกับทรงโช้คนี่ก็จะตั้งในองศาเดิมนะครับ เราทำให้เป๊ะๆเลยนะครับไม่เสียทรงแต่ว่า มันก็เป็นสไตล์เรานะครับถ้ามีข้อสงสัยก็ถามได้นะครับคือถ้าเราไม่ย้ายตัวนี้คือเราต้องย้ายตัวนี้ครับ ดันออกไปข้างหน้านะครับเพื่อที่จะให้เครื่องมันงัดตั้งขึ้นแล้วก็จุดนี้ก็จะไม่ติดนะครับแต่เราเลือกที่จะ เอาจุดนี้เป็นจุดยืนนะครับแล้วก็ขยับตัวอื่นเอา ซึ่งเราว่า มันจะสวยกว่าแบบที่ว่ายื่นตัวนี้ออกไปนะครับเพราะว่าถ้าเรายื่นตัวนี้ออกไปช่วงนี้ก็จะดูห่างไม่แน่นใช่ไหมครับ แล้วก็ จุดนี้ก็จะ กินเนื้อ โครงเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่ง ลองคิดดูนะถ้ามันตั้งขึ้นใช่ไหมถ้าเราทำจุดนี้ออกไปข้างหน้าแล้วจุดนี้กินก็ต้องตั้งมากกว่านี้ แล้วก็ มันก็จะกินเนื้อโครงเข้าไปมากกว่านี้แล้วก็น่าจะทำให้การรับน้ำหนักไม่ไหวเท่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็อาจจะทำให้โครงเบี้ยวเวลาเรา ขี่ตกขึ้นถนนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับลองสอบถามเข้ามาได้ครับถ้าสนใจราคา ก่อนปีใหม่ก็ทักเข้ามาได้ครับสนใจพิเศษอะราคาพิเศษก่อนปีใหม่ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยวัยรุ่น250
Yeah.